อยากเป็นคนคิดบวกคุณต้องทำ4ข้อนี้ครับผมสวัสดีครับพบกับผมโอมในช่อง I am สุธีวันนี้ผมมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาถามผมว่าทำไมผมถึงเป็นคนคิดบวกแบบนี้แล้วผมสามารถคิดบวกแบบนี้ได้ยังไงไปเริ่มกันเลยครับข้อที่1ครับ ฟังดูอ่านเขียนสิ่งที่เป็นบวกเยอะๆผมจะบอกอย่างหนึ่งครับว่าคนเราทุกคนครับเหมือนฟองน้ำคนเราทุกคนเหมือนฟองน้ำที่จะดูดซับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราอะครับเข้าหาตัวเราไม่ว่าเราจะแข็งแกร่งแค่ไหนเราจะมีเอกลักษณ์เราจะมีนิสัยที่โหดเหี้ยมแค่ไหนถ้าเราอยู่ในท่ามกลางความดีเราอยู่ในท่ามกลางสังคมที่เป็นแบบหนึ่งเราก็จะกลายเป็นเหมือนคนในสังคมแบบนั้นไปโดยที่เราไม่รู้ตัวครับดังนั้นถ้าคุณอยากจะคิดบวกอยากจะเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีเสพเรื่องบวกเยอะๆคิดบวกเยอะๆอยู่กับคนที่มีพลังบวกเยอะๆ 2ตรงข้ามกับเรื่องเมื่อกี้ครับงดเรื่องดราม่านะครับงดไปเลยผมแนะนำให้งดเลยไม่แนะนำให้ลดละเลิกนะผมแนะนำให้งดเลยแต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็ลดละเลิกไปเถอะครับแต่ถ้าทำได้ผมแนะนำเลยให้งดเลยเรื่องดราม่าเพราะว่าเรื่องดราม่าครับเป็นพลังด้านลบครับและพลังด้านลบเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตของเราเนี่ยมากกว่าพลังด้านบวกแน่นอนอยู่แล้วจะสังเกตได้เลยว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่มันแย่ๆมาหรือว่าข่าวอะไรแย่ๆหรือว่าใครพูดอะไรแย่ๆเข้ามาครับมันจะเข้าหาตัวเราได้ไวมากมันกระทบจิตใจเราได้เยอะมากๆถ้าเราเสพเรื่องพวกนี้เยอะๆครับ mindset ของเราหรือว่าความคิดของเราครับมันก็จะลบตามอย่างที่ผมบอกไปแล้วในข้อหนึ่งก็คือเราทุกคนนะครับเหมือนฟองน้ำที่จะดูดซับสิ่งต่างๆเข้าหาตัวเรา 3 ชมละครหลังข่าวให้น้อยลง ผมไม่ได้ว่าละครหลังข่าวมันไม่ดีนะแต่ ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับละครหลังข่าวคือเท่าที่ผมเสพมาเท่าที่ผมดูมาตั้งแต่เด็กผมว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันจรรโลงใจเลยครับ คือ100เรื่องเนี่ยมีแค่เรื่องนึงหรือ2เรื่องเท่านั้นแหละที่มันจรรโลงใจแล้วมันดีขึ้นมา มันแล้วแต่คนนะถ้าคุณคิด ว่ามันดีถ้าคุณเห็นข้อดีจากการเสพละครหลังข่าวคุณก็ทำต่อไปได้แต่ถ้าคุณเห็นว่ามันไม่ดีหรือว่าถ้ายังไม่เห็นก็แล้วแต่ ผมอยากแนะนำให้คุณงดไปก่อน งดดูละครหลังข่าวไปก่อนเพราะว่าสื่อเป็นตัวกำหนดคนในสังคมนะ สื่อเป็นตัวกำหนดนิสัยของคนในสังคมและละครไทยหลังข่าวครับ ก็เป็นหนึ่งในสื่อนั้นนะครับหลายๆเรื่องหลายๆเนื้อหาในละครหลังข่าวไม่ได้ส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้นเลยและอาจจะปลูกฝังสิ่งผิดๆเข้าไปในหัวของเราด้วย อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นพระเอกข่มขืนนางเอก โอ้ มองว่าเรื่องข่มขืนมันเป็นเรื่องถูกเหรอ เมียหลวงตบเมียน้อย เมียน้อยแย่งผัวเมียหลวง มันเป็นเรื่องดีใช่ไหม ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีจริงในสังคมไทย แต่ การเสพเรื่องพวกนี้เยอะๆครับ มันจะทำให้เราคิดลบ มันจะทำให้เราคิดลบ แล้วเรามีความสุขยากมาก ถ้าเรามีเรื่องลบๆอยู่ในหัวตลอดเวลา เรื่องพวกนี้เนี่ยสามารถสังเกตด้วยตัวเองได้ง่ายๆมากเลยนะ ก็คือคุณลองสังเกตตัวเองดู ตอนที่คุณดูละครหลังข่าว ที่มีฉากตบกันตีกัน อิจฉาริษยา พูดจาให้ร้ายนางเอกนางอิจฉาอะไรก็แล้วแต่ ในบางครั้งอะครับ คุณกัดฟันใช่ไหม ผมไม่รู้คุณเป็นหรือเปล่า แต่ผมเป็น ผมกัดฟันตาม ผมโกรธตัวร้ายที่ทำไมมันใส่ร้ายนางเอกได้ขนาดนี้ ทำไมนางเอกถึงอ่อนแอขนาดนี้ เราหมั่นไส้แทน เราโกรธแค้นแทน ถามว่าถ้าเราย้อนกลับไป แล้วดูตัวเองในลักษณะแบบนั้น ถามว่ามีความสุขหรือเปล่า มีความสุขหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม ไม่มีก็แสดงว่ามันไม่ดีใช่ไหม นั่นแหละครับ สุดท้ายครับ ข้อที่4 จะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีความเชื่อ เราต้องเชื่อในพลังบวก เราต้องเชื่อว่าเราทำได้ เราต้องเชื่อว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้อง เราต้องเชื่อในทฤษฎีของเรา เราต้องเชื่อในหลักการของเรา เชื่อว่าสิ่งที่เราทำ มันดี เชื่อว่าสิ่งที่เราทำเราทำได้ คนอื่นทำได้เราก็ทำได้ คนอื่นทำไม่ได้ เราก็ทำได้เว้ย ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา เป็นไงกันบ้างครับกับ 4 เรื่องที่ผมนำมาเสนอวันนี้ที่จะทำให้คุณเป็นคนคิดบวกขึ้นมา ถ้าชอบกดไลค์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Comment หรืออะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณไม่ชอบผมแนะนำให้คุณ Comment เลย ถ้าคุณไม่ชอบผมแนะนำให้คุณ Comment บอกเลยว่าไม่ชอบเรื่องนี้เพราะอะไร ไม่ชอบช่องนี้เพราะอะไร ผมจะได้นำไปปรับปรุง และคุณจะได้ชอบช่องผม ชอบคลิปผมในอนาคต สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ